สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ครูตั๊กอยู่กับพี่เทานะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่ลายไปเล่นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเช้านี้ครูตั๊กมีเมนูทอดปลาดุกนะคะ มาฝากทุกๆคนเช้านี้นะคะ ปลาดุกตัวโตนะคะ นี่ค่ะ สามตัวนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะได้แบ่งให้เด็กๆกินด้วยนะคะ แล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่เทาเขาวิ่งตามรถคุณครูตั๊กมานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ครูตั๊กกำลังเตรียมเตานะคะ เดี๋ยวใครชอบเมนูปลาดุกทอดเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าปลาดุกนี้เราไม่ได้ฆ่านะคะ ที่บ้านไม่ได้ฆ่าสัตว์นะคะ ปลาดุกนี้ที่ตลาดเขาทำสำเร็จไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาหมักเอานะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทอดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูพี่เทากัน มีใครคิดถึงพี่เทาไหมเอ่ย นะนะไปแล้วเหรอไปเรียกพี่ลายไป ไปเรียกพี่ลายนะ ไปเรียกพี่ลาย ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทอดปลาเสร็จก็จะวิ่งกลับมานะคะ ค่ะ ตอนนี้กระทะกำลังร้อนนะคะ น้ำมันที่เราใช้ก็จะต้องท่วมนะคะ ท่วมตัวปลานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พร้อมนะคะ พร้อม เดี๋ยวเราให้ร้อนกว่านี้ก่อนนะคะ นะคะ เมื่อกี้พี่เทาเดินมาวนๆเวียนๆแล้วนะคะ มันจะเริ่มได้กลิ่นปลาแล้ว ค่ะ ตอนนี้กระทะได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เอาปลาลงไปเลยนะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้ปลากำลังเหลืองแล้วนะคะ ออกเหลืองๆแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณตั๊กให้ดูนะคะ ร้อน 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 นี่ค่ะ ให้ดูเลย นี่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ไฟกำลังพอดีนะคะ ไม่แรงมากนะคะ <laughs> พี่เทากับพี่ลายไม่อยู่สักคนเลยนะคะ วันนี้ ไปแล้วนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ต้องระวังกระดะน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนเริ่มได้ที่แล้วนะคะ โอ้ ตอนนี้เราก็รอไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูอากาศวันนี้นะคะทุกคน ไม่มีแดดเลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะ แต่ว่าลมก็น้อยนะคะ เดี๋ยวทอดเสร็จจะเรียกหาพี่เทากับพี่ลายอีกรอบหนึ่งนะคะ ว้าว ตอนนี้กลิ่นกลิ่นออกแล้วนะคะทุกคนโอ้โห ครูตั๊กชอบมากนะคะ จะกินกับตำถั่วนะคะ ปลาดุกกับตำถั่วจะเข้ากันตำถั่วแคบหมูนะคะ อุ้ยกระเด็น ค่ะ ตอนนี้เป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตั๊กยกมาไว้อีกเตาหนึ่งเพื่อพักร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็ มาจัดใส่จานนะคะนี่ มีกระดาษซับ กระดาษซับน้ำมันนะด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สีมันได้เลยนะคะ สีมันได้เลย อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแบ่งให้ เอฟ ซี กินด้วยนะคะ ฮ่าฮ่า นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ <laughs> น่าทานไหมคะ น่า แต่เมื่อกี้เปิด เปิดตู้เย็นแล้วไม่มีถั่วนะคะ ไม่ได้กินตำถั่วมีแตงนะคะ เดี๋ยวจะตำแตงแทน <laughs> ถั่วไม่มีนะคะ ในตู้เย็น แต่คุณตั๊กชอบกินทั้งตำถั่วตำแตงนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวนะคะ คุณตั๊กเห็นพี่พี่ลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ลายกัน นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่รู้เล่นอะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูก่อน ลาย ไปไหนมาลูก นี่ค่ะ นี่จานปลายังมาด้วยนะคะ แต่ให้คนกินก่อน ลาย ลายดูนี่ แต่เขากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ กินอาหารเม็ดเยอะมาก พี่ลายไม่ค่อยกินปลาทูนะคะ จะกินอาหารเม็ดเป็นหลักนะคะ นี่เล่นอยู่คนเดียวนะคะ พี่เทาไม่อยู่นะคะ ทุกคน นี่คุณตั๊กเดินออกมาจากเตาร้อนมากนะคะ เหงื่อเต็มเลยตอนนี้ ไปตามพี่เทามาไปลูกไป เอาหัวปลาดุกเลย นี่ลายดูลาย นี่ นี่ โอ้ยไม่สนใจเห็นไหมคะ แปลว่าอิ่มนะคะ ทุกคน แปลว่าพี่ลายอิ่ม ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้นะคะครูตั๊กลองเรียกหาพี่เทานะคะปรากฏว่าวิ่งลงมาจาก กระท่อมด้านบนนะคะ ลงมาจากบันไดนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ <laughs> ก็เลยได้รูปนี้มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ นี่มาแล้วทำอะไรกันนะลูกอุ้ย กิ้งก่านี่นะเอ้าโอ้ถึงว่าพี่ลายไม่สนใจได้กิ้งก่ามาตัวหนึ่งค่ะทุกคน แน่ คนอีสานเรียกว่ากระปอมหรือเปล่าคะเนี่ยกระปอมนะคะทุกคนคนอีสานเรียกนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยตายแล้วนะคะไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะคะทุกคนเนี่ยพี่เทาก็อยากได้นะคะทีนี้ เนี่ยค่ะ ถึงว่าไม่สนใจปลาดุกคุณครูตั๊กเลยนะคะ พี่เทาลูก พี่เทาอยากได้เหรอพี่เทาอยากได้กับลายเหรอลูก <laughs> มาอยู่ด้วยกันนะเล่นอยู่กัน <laughs> อ้าวอ้าวดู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  ครับเอาหัวปลาดุกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายแบ่งให้นะให้ยายกินก่อน โอ้ยสนุกนะคะเรียบร้อยหนึ่งศพ กระปอมหนึ่งศพวันนี้หลักฐานคาตาเลย อืม ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้พี่เทากับพี่ลายก็คาบอ่ากระปอมไปเรียบร้อยแล้วนะคะไปไว้ไปเล่นอยู่ใต้ใต้กระท่อมนะคะคุณตั๊กมุดเข้าไปไม่ได้นะคะอยู่ข้างใต้นะคะ เอาไปเล่นด้วยกันทั้งคู่แล้วนะคะถ่ายคลิปต่อไม่ได้ตอนนี้เหงื่อเต็มเลยนะคะร้อนนะคะจากเตาเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าปลาดุกกัน จะได้กินข้าวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกินปลาดุกกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้คุณตั๊กก็ไป สับแตงเรียบร้อยแล้วนะคะจะตำแตงนะคะปรุงเครื่องไว้ในครกเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะมะกอกหนึ่งลูกเลยนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่หนึ่งลูกนะคะพริกแห้งนะคะคุณตั๊กไม่ชอบพริกสดนะคะ จัดการเลยนะคะ <laughs> ค่ะตำแตงกันเลยนะคะ เป็นเมนูประจำนะคะ เรียบร้อยนะคะคลุกคลิกคลุกคลิก นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ค่ะทุกคนคะสำหรับเมนูทอดปลาดุกกรอบๆนะคะ แล้วก็เมนูตำแตงพริกแห้งวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะได้เวลาทานข้าวเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยหอมมากเลยเนี่ยค่ะ เชิญทุกคนมาทานกับครูตั๊กนะคะ เมนูง่ายๆนะคะทำกินเองเช้าๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กต้องขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคุณครูตั๊กต่อไปด้วยนะคะ เสียดายจังเลยวันนี้พี่เทากับพี่ลายไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคาบกระปอมไปที่ไหนนะคะ <laughs> ค่ะลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย